ติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรณีนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทุกคนในชุมชน เห็นว่า มันเป็นปัญหาเขาเรียกว่าปัญหาร่วม นะครับเป็นปัญหาร่วม มาที่นี่ นะครับ คันว่าเรื่องนี้ขึ้นปุ๊บนี่นะครับคันมีคนบอกปุ๊บนี่ แมนแมนแมนรถนะอันนี้คือปัญหาร่วม ในชุมชน ในหมู่บ้านแต่ละหมู่
โอ้ยลองมือเอา
ตำบักหุ่ง
เอาหวดใส่
ตำบักหุ่งสากกิโล
นี่คก แดง
เดี๋ยวเขาใส่ปากกันอย่างนี้
ก็ต้องสั่นตลอด
ประมาณ
แล้วจับแนวกินแล้วสีสั้นนี่แล้วสิคุบเอาเลยเด้
อ๋อซ้ำกินข้าวซ้ำจับกบเนาะ
ค่ะ
หาทะเลาะเบาะแวงเนาะค่ะเนาะ อยู่กันดีดีเนาะค่ะดูแลกัน สองเขา
ว่างงานแต่ได้เบี้ยยังชีพคนพิการเดือนละ นะคะ หรือ ภรรยา รับจ้างทั่วไปเฉลี่ยเดือนละ500 บาท
รถตามเล่านะครับ แล้วนี่เราระบบประสาทนี่ทำงานซานะครับทำงานซา ก็สิเป็นผู้พิการนั่นแหละครับคาดว่า จบป.4 นะครับ สวัสดิการก็เดือนละ300ผู้สูงอายุก็700อสมนะครับการป่วยการเราได้เดือนละ1,000บ้านนี่เราปลูกอยู่บ้านผู้อื่นนะครับขออยู่
ครับสวัสดีครับ พี่น้องนะครับผมสุวรรณศรีเทียนนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้าน บ้านดงน้อยหมู่ที่4นะครับตำบลพระธาตุอำเภอนาโดนจังหวัดมหาสารคามนะครับ ที่ได้เข้าโครงการนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับที่เฮ็ดให้พี่น้องเฮา ในหมู่บ้านของเฮาได้รับการช่วยเหลือจากพัฒนาสังคม มั่นคงของมนุษย์นะครับที่ได้ช่วยเหลือเฮาได้นำเสนอขึ้นมาสู่เวทีเพื่อให้มีการพัฒนาในการช่วยเหลือหลายๆท่านที่ขาด การช่วยเหลือมานานแสนนานแล้วนะครับถือว่าบางครั้งก็ ไทบ้านก็บ่มีงบประมาณที่ไปช่วยนะครับก็ดีที่ทาง พัฒนาสังคมนะครับและความมั่นคงของมนุษย์ได้ ยื่นมือเข้ามาในเรื่องของ การจัดเวทีช่วยให้ ชุมชนเข้มแข็งนะครับก็เป็น
ถ้าเบิด3 ปีนี้แล้วเนี่ย สิเฮ็ดจังไดต่ออันนี้คือโจทย์ใหญ่นะอันนี้คือโจทย์ที่พี่น้องไอ้เขาร่วมโครงการนี้ต้องแก้นะบัดทีนี้แนวทางก็คือ ถ้าเป็นไปได้เนาะ ท่านนายกอบตเองก็ซ้อมมา3 ปีแล้ว เรื่องนี้นี่มันต้องยกระดับขึ้นเป็นข้อบัญญัติตำบล ขึ้นเป็นข้อบัญญัติตำบล เพื่อสิดำเนินการต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายก็คือ กลุ่มเป้าหมายเนี่ย เขาก็ต้องเลิกจากการ สงเคราะห์ให้เป็นการพัฒนายกระดับเขา นะจากคนที่บ่เคยเฮ็ดอิหยังบ่มีหยังเฮ็ดเนี่ยเขาก็ไปยกระดับเขาว่าเขาสามารถเฮ็ดอิหยังได้แล้วก็ช่วยเหลือเจ้าของอิหยังได้เพื่อให้เกิดรายได้ ต่อไปมันไม่มีโครงการแล้ว เนาะต้องไปอาศัยของไอ้ทางไอ้อบตที่เขามาซอย อันนี้คือคำว่าชุมชนเข้มแข็งและที่นี่ไทบ้านเองนี่เขาก็สิภูมิใจว่าเออโครงการที่เราเฮ็ดมานี่ มันสามารถซอยเขาได้อีหลี